มีคนเคยถาม ว่าหัวเราะยิ้มแย้มอย่างเงี้ยโกรธเกลียดใครเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมเกลียดใครไม่เป็นแล้วครับ แต่เก็บทุกรายละเอียดที่เจอ <laughs> ไม่ชอบให้อภัย ชอบรอวันเอาคืน <laughs> รู้เรื่องกับเบื้องล้าว <laughs> เห็นรถกูเก่าทำเป็นมาดัน มึงรู้หรือเปล่าเครื่องกูเท่าไหร่ <laughs> โดนแดกจะแหกปาก รู้เรื่องกระเบื้องล้าวโอ้เธอเจ็บจี๊ด <laughs> คนขับรถสมัยนี้มันก็แปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็กูตามมาต้องนานไม่แรงพอกูจะแซงมันแรงขึ้นมาทันทีและไอ้ชิบหาย <laughs> มันเพราะอะไรของมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงคิดอย่างกูไหม ทำไมเรื่องของเรา รู้ไม่เท่าคนอื่นวะไอ้เหี้ย สมัยนี้วาสนาหรือพรหมลิขิต สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก